มามามา
ไม่เป็นไรต้องเราต้องจิหน้าบ้านจิจิมันไล่ไปทางน้ำโขง
กลับมาเรื่อง
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็น วันที่สิบสองก่อเมื่ออื่นจะเป็นวันสังขารล่องเด้อสังขารล่องก็คือ วันสิ้นสุดปีเก่าเราก็จะขึ้นปีใหม่ ตอนเด็กๆ nangnaree ก็จะ ตื่นขึ้นมาจิมะกะโพก จุดประทัดอะไรต่างๆถึงขั้นยิงปืนเลยนะ
โอ
แบบพ่อเฒ่าสิงห์มีปืนใช่ไหมแก้มก็จะเอาปืนมาตั้งไว้ยิงปืนต้ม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 
้ ตั้งแต่
จุดประทัด
เช้าเช้าตีห้า
เช้าตู่เลยเขาจะรู้ว่าสังขารล่องกี่โมงกี่โมงอะไรเงี้ยบางทีก็ล่องเที่ยงคืนบางทีก็ล่องตีสามตีสี่ตีห้าอะไรเงี้ยแต่เราปีนี้เราไม่รู้เหมือนกัน
กะโอ้โห
<laughs> ล่องอะไรเราก็จุดกันตอนเช้าประมาณตีห้าเลยกะแล้วกัน แล้ว nangnaree ก็เลยเหมาประทัดที่ร้านค้ามา
ครั้งมาเลยนะ สุดยอดเนาะ
ทั้งหมดมีสิบเก้ากล่อง ร้านค้าก็บอกว่า เฮ้ยก็มีบ้านเราวันเดียวที่ได้จุดประทัด <laughs> nangnaree อยากได้ลูกใหญ่ๆนะคะแต่มันไม่มีเขาไม่ให้ขายเพราะมันจะผิดกฎหมายได้ทั้งหมดสิบเก้ากล่องค่ะ รวมทั้งหมดแล้วมีห้าร้อยลูก
โอ้
คืนพรุ่งนี้เช้าจะจุดประทัด ห้าร้อยลูกไล่สังขาร
สงสารบ้านอื่นจังเลยอะมัน
แล้วแล้วถ้าเกิดว่าตอนเราเป็นเด็กนะวันที่สังขารล่อง หลังจากตอนเช้าเราจุดอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมคะ nangnaree ก็ไม่มีความรู้อะไรมากคือคือจดจำตอนวัยเด็กที่เคยทำกับพ่อแม่ก็คือ จะปัดกวาดเช็ดถูปัดหยักไย่ตัดหญ้าอะไรตัดเล็บตัดผมให้หมดเลยแล้วป้าวอนเล่าให้ฟังว่าตอนป้าวอนอยู่ที่ท่าสว่างใช่ไหมคะมีน้ำห้วยตื่นเช้ามาก็ต้องไปสระผมอะไรให้ไหลไปกับน้ำห้วยคือให้สังขารให้สิ่งไม่ดีไหลไปกับปีเก่า
อืม
วันพรุ่งนี้เป็นวันที่เราต้องทำความสะอาดบ้านเพี้ยวบ้านเพี้ยวเรือน ทำความสะอาดเก็บกวาดเช็ดถูซักผ้าห่มซักผ้าปูที่นอนตัดเล็บตัดผมอะไรให้เรียบร้อยวันสังขารล่อง
อ๋อ
คือเอาสิ่งไม่ดีจากปีเก่าทิ้งไปให้หมดเพื่อรอที่จะต้อนรับปีใหม่ แล้วพรุ่งนี้เขาก็เลยสวดสุดสัมหะบ้านเห็นไหมบ้านเราสัมหะบ้านก็คือ ชำระสิ่งไม่ดีเพราะที่ทำบ้านทุกทุกปีที่เราทำอยู่ที่ศาลหลักบ้าน
ทุกๆปีเลยเหรอ
ใช่แล้ว nangnaree ก็เลยมีงานทำค่ะก็คือเอาประทัดมาต่อกันค่ะ
เฮ้ย
ให้ได้ยาว
เฮ้ย
ๆนี่ค่ะก็เลยมานั่ง เอาประทัดเอาเชือกมามัด
มาลีมาลีมาลี
ครับ ไม่ได้เอาประทัดมาต่อกันนี่ไงไอ้หลบหน่อยไม่ถ่ายคลิป
เสีย
มาลีมาลีเอามาลีจะเอานี้มันบอกมาลีจะเอามาจุดนักกระโปงมันบอก
ครับจุดมะกะโพกมืออื่นเนี่ยค่ะ nangnaree มามัดรวมกันพรุ่งนี้
โอ้ยร้อนเต้
ให้มันตุ้ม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 ห้าร้อยลูกกระหึ่มดังไปเลย
โอ้โห
แล้วบ้านเราอยู่ไกลผู้คนค่ะไม่เป็นไรไม่ได้รบกวนใครมากมาย
เป็นบ้านนอกเหมือนกันเนาะ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าที่นี่ทุกคนทุกบ้านก็จะจุดอยู่แล้ว
อี อีมันตั้งใจไฟมันบอก
ครับ ใช้ไฟโอ้ตอนนี้บ่ทึ่งเหือโอ้ไอ้สุดดึงมา แม่จะมัดก่อน
ยังมาจะต้มก่อนเลยนะ
ครับ
เมื่ออื่นก่อนครับ
เมื่ออื่นแล้วแม่จะฮ้องมาเก็บตื่นเด้อเมื่ออื่นแม่จะปลุกเด็กๆตื่นมาช่วยกันจิไหลสังขารเด้อ
จะ
วลีบริจิ
เอาจุกก่อน
ไม่จิอันเดียวแล้ววลีบอกเอาเอามาให้มาเก็บเด้อ
ครับ
Thank
โอเคค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันตอนเช้าประมาณ
you
นี่อินเกมอันเดียวอินเกมอัน
ตีห้า
โอ้
เดียว
ครับโอเค
ตีห้าเลย
นี่อินเกมอันเดียวแต่บอก
ตีห้า ได้ครับแล้วตีห้าเรามาช่วยเออจะมาดูว่า
โอมีใหญ่เอาหายเอาที่เราอยากใจ
เอ๊พี่กันอยู่บ้านประวรเดี๋ยวเรียกพี่กันมานอนนี่
เรา จะทำ พัน
ถือมา
อ๋อ
ยาว
ช่วยกัน
ใช่ใช่ใช่
จิมะกะโพก
สี่
โอเคค่ะ
ศูนย์
รอติดตาม
ศูนย์
วันพรุ่งนี้ค่ะ
ศูนย์สาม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 
วันนี้ nangnaree ขอ ไม่รู้จะเสร็จกี่โมงแน่น้องแก้ม
เฮ้ยมันเป็นอย่างหรอกเจอ
นี่ค่ะมัดอย่างนี้ค่ะมัดมาต่อกัน
เครือมักกะโพกเจอ
เราไปเชียงของมาเราก็ลืมซื้อมานะพ่อเนาะซื้อแบบยาวๆเลยนะ เนี่ยมาลำบากมัดเลย
ที่กี้เห็นเขาใช้ลูกโป่งอ่ะ
ลูกโป่งเราไม่มีลูก
กล่องกล่องนึงมีกี่นัดอ่ะ
กล่องหนึ่งมี ยี่สิบ สิบสองสองเป็นยี่สิบสี่
สิบสอง
เอาแล้ว
มันมีทั้งหมดห้าร้อยยี่สิบแปดแต่ แต่ค่อยจะเอาออกยี่สิบแปดอันไงพ่อ ให้มัน
เจ้า
ผมห้าร้อยเก้าสิบ
ให้มันห้าร้อยพอดีไง วันที่ไอวันที่สิบสามสังขารล่องใช่ไหมคะวันที่สิบสี่ก็เป็นวันเน่า วันเน่าวันเน่าหรือวันเน่าเนี่ยค่ะก็
วันเน่า
จะเป็นวัน ห้างดา
ไม่คะไม่ใช่
วันทำขนม
มันเป็นวันอะไรอย่างจะวันเน่า
วันเน่าคือ เดี๋ยวแม่ต้องกลับไปอ่านเออแม่ต้องไปถามไปถามป้าวอนก็วันเน่าคืออะไรแต่ป้าวอนเล่าให้ฟังว่าวันเน่าเนี่ย เป็นวันที่เขาจะ ปลูกผักปลูกอะไรกันไง ให้มันได้ผลผลิตเยอะๆจนเน่าทิ้งจนกินไม่หมดจนเน่าทิ้งอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ
อื
วันเน่าก็ก็ประมาณนั้นนะคือ
ม
nangnaree ก็ไม่รู้ชัดเดี๋ยวนางนี้ต้องกลับไปอ่านข้อมูลเหมือนกันที่เพื่อที่จะได้มา สอนลูกสอนหลานต่อไป วันเน่าก็วันที่สิบสี่เราก็จะเตรียมขนมเตรียมของที่จะไปวัด วันที่สิบห้าก็คือวัน
เขาดูคนดูเขาก่อนนะครับ
ไอ วันพญาวัน วันที่สิบห้าวันพญาวันเราจะไปวัดกันน้องแก้มแล้วก็ดำหัวคนเฒ่าคนแก่วันนั้น
อ๋อ
ลงจากวัด
อ๋อสิบห้าที่แม่พูดถึงมันก็จะ
เอาไปละ
เจ้า
มันไม่จะไปทำบุญเก้าวัดก็จะ
ก็นั่นแหละเราต้องไปทำ
ไปทำไปทำ
แม่แม่
เอา
ก็วัด
แม่
ไปละ
ไม่สงกรานต์รถเยอะลูกแล้วก็คนวิ่งนะพ่อเนาะ เราไปก็วัดไม่ได้เราต้องหลังสงกรานต์
จ้ะ
นู่นสงกรานต์เราไป
อยากไปเก้าวัดอ่ะ
เนี่ยเราไปเชียงรายเอาลูกช่วงนี้คนเมาเยอะ
จ้ะ
ไม่อยากออกไปไหนเลย
ขับรถชนกัน
อืม เดี๋ยววันที่สิบห้าไปวัดนะจ๊ะ คุณแม่และน้องแก้มจะแต่งชุดที่สวยที่สุดในชีวิตไปค่ะ ไม่ใช่
เออไป
แม่อุตส่าห์ซื้อ
แม่
แม่ซื้อไอเสื้อจาก บ้านลื้อมามันเป็นสีเออพรุ่งนี้แม่ไปหาเพื่อนลื้อแม่ไปไปซื้อ ไปหาซื้อเสื้อลื้อจากเพื่อนมาดีกว่า
อุ้ย แต่แม่มีคนที่อยู่ที่เลยแล้ว
มันเป็นสีดำอ่ะแม่ไปวัดไม่ได้ ได้ไหมพ่อหลุดไหม ดูสิจ๊ะตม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 โอ้หลุดอันนี้หลุดจ้ะ
<laughs> ไม่รู้จะถ้าจะไหวกับมันเนาะ
คือ
โหยควันเนาะ
เดี๋ยว nangnaree ต้องไปศึกษาเยอะเลยค่ะเพื่อที่จะได้กลับมาสอนลูกสอนหลาน เนี่ยสงกรานต์ว่าจะไปบ้านป้านางสักปีนะพ่อ
นี่
ไปไป ไปอะไรนะเขาเรียกว่า
เออลืมแล้วเหรอ
ไปดูไอ้
อืม
กิจกรรมแบบดั้งเดิมอ่ะ
อือฮึ
อ๋อไม่คิดถึงสมัยตอนแม่เด็กๆมันก็จะ
ใช่สมัยเด็กแม่เด็กๆนี่นะเขาจะมีวงดนตรี
สนุกมาก
เขาจะมีวงดนตรีขึ้นตามบ้านตามบ้านนะ
โอ้
ไปแต่ละบ้านไปสู่ขวัญไปแบบ ดนตรีขับทุ้มลาวนี่แหละ ตอนเป็นเด็กสนุกมากเล่นน้ำก็สนุก เล่นน้ำกันตั้งแต่
ถ้าเป็นโบราณแม่
เล่นน้ำตั้งแต่วันที่หนึ่งที่สองเลย หนักเกินหนักเกินเดี๋ยวไม่ได้ หนักเกินเดี๋ยวมันขาด แก้มแล้วแม่จะวัดมัดไหวไหมเนี่ย
บอกเป็นอย่างเจ้าแม่
หมดหรือยัง โอ้ยหมดหรือยังเนี่ย
อันนี้ นี่
<laughs> จะได้นอนไหมจ๊ะเนี่ยคืนนี้
อืมเพื่อพวกนี้เจ้าแม่
เดี๋ยวแม่จะโทรไปถามป้าบอลเออโทรไปถามเท่าสิงก่อนว่าสังขารล่องกัน เมื่อไหร่กี่โมง โอเคจ้าเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะขอตัวทำมักกะโพก
ค่ะ
โอเค
ไปเรื่อยๆก่อนนะจ๊ะ
เราไปมาไหมเราว่า
คนเมืองเขาเรียกมาทบ คนลาวเรียกมักกะโพก
พวก
คนไทยเรียกอะไรพ่อ ประทัดใช่ไหมจ๊ะ
แม่นแล้ว
อันนี้ประทัดไหมอันนี้
นี่แหละประทัดละแต่แบบลูกเล็ก
ประทัดแต่พุก็เป็นพุจิตต้มเนาะ
ๆอือฮึ
ตับตุ่มตับตุ่มเนาะ
โอเคจ้ะ ติดตามชมตอนต่อไปจ้ะ
บ๊ายบาย
อุ้ยกันอุ้ย
ไอ้กันก็เล่นน่ะ
วันนี้ก็จะมา
เอ้ามืดตึกตือเลยลูก
จุด ประทัดร้อยนัด
เนี่ยไปร้อยนัดที่ไหนนั่นได้ยินไหม
หมายความว่ายังไง
ร้อย
อ่าได้ยินเสียงไหมลูกเขาจุดกันแล้วแล้วไล่พญาสังขารแล้วเด้อวันนี้นะให้หนาคนจุดกันแล้ว
มะนาวร้องไห้แน่นอน
เปิดไฟหน่อยจ้ะเปิดไฟหน่อยจ้ะ
นี่ครับ
พี่กันเดี๋ยวแม่จะจัดการเองเดี๋ยวแม่จะมาเลี้ยงให้เพราะแม่เป็นคนมัดเมื่อคืน
ตอนนี้สภาพหน้าแต่ละคนมาไทยเลย
ไม่ได้ยินเสียงไง
เนี่ยมันเข้ามาตรงไหนพี่กัน
มันเข้าทางไอ้เชือกพ่อมัดแหละพ่อจับก่อน ค่อยจะเอาไอเอายังไงห้อยนี้เนี่ย
อืม ไม่ครับแล้วจุดตรงไหนครับ
จุดประทัดห้าร้อยนัดเพื่อที่จะไล่สังขารเดี๋ยวกันพอ
อะไรนี้ลูก
ห้าร้อยกว่านัด
ห้าร้อยไหนเออห้าร้อยนัด เอ๊ะมันจะนี่ไหม
มันจะไม่บ้านก่อน
จะอยู่ไหม เดี๋ยวแม่ เอ๊ะทำยังไงให้มันอยู่เนี่ยแม่ก็ลืมคิดไป พี่กันเอาครับที่หนีบผ้านี้ลูก
มันหนาว
เลือกใครจะจับ
ตรงนี้นะครับแม่
เอาจุดไปก่อนเลยพ่อ
จุดแบบวัยรุ่นเมื่อก่อน
เอาจุดมาทางนี้ดิ นี่อยู่ข้างล่างข้างล่าง
จะสกปรกหน้าบ้านมาก
ไล่ไปไปพ่อเราต้องจิกหน้าบ้านจิกจิกไล่ไล่ไปทางน้ำโขง
กลับมาคือเดิม
พ่อไม่เห็นกระเด็นร้อน จิกไปตรงหญ้า ไม่ได้จิกออกไปหน้าบ้านไล่น้ำโขงตรงหน้าบ้านนู้นไม่เห็นกันเลย
เอาละเอามา เดี๋ยวไหนมาหมดมันหลุดแล้วเนี่ย
ก็ต้องรู้เลยนะพ่อจิกโยนหน้าบ้านไง
เหรอ เอาเอาที่อันเธอมันหลุด
การรู้ละอัน
ไม่พอทันน่ะ
ครับ
พี่การมา
ไก่ก็ตกใจอ่ะ
เอาแบบที่มันทีละอันเพราะว่าอย่างเงี้ยแต่แม่ทำอย่างนั้นเนี่ย มันติดไม่หมด
มันซีเรียสทำไม
มันมันติดไม่หมดครับ
อ๋องั้นพี่การแกะออกเลยครับ
เพราะว่ามันมัน
เมื่อคือกลัว
เกือบกลัวกัน
จะห้องห้องห้องเลย
เพื่อไปไกลๆนะเพื่อไปเลยข้างๆไปเลยไอ้ไม่ก็กลัวไล่ข้างหน้าบ้านนะ ข้างไล่ไปกับน้ำคุณเนอร์ ไก่ เนอร์
เดี๋ยวช่วยกันเก็บ
แค่มันจะ
ไม่เป็นไรลูก
ไหลข้างๆเอาปีกมาปีกเราไปปีกมันมาข้างความพอดีมันให้ ไล่ไปเนอร์
หมดแล้วนะเนี่ย
เออไล่ไปเนอร์ พอคิดถึงสุดท้ายไล่ไปเนอร์ปิ้ว
ตกใจหมดเลยครับ เราดูคุณพ่อคุณ
เออพ่อพ่อวันนี้ เออแล้วเดินมาแล้วพ่อ หน้าคุณพ่อเลย
ฝึกโยน
พ่อโยนไกลๆสิ คุณพ่อให้โยนไกลๆเลยอ่ะ
ฮะใกล้ๆเหรอ
อืม
ก็มันเก็บเก็บที่เดียวไง
ไม่ครับดีเจบ้านเราจุดห้าร้อยครับ
โยนไกล
ตรงนู้นเลยค่ะพ่อ
ๆอืม เอองั้นกะ
ป้า เขาเสียงลงเลยครับ
นั่นแหละคุณพ่อก็เลือกได้ว่าจะเก็บม่งไหนม่งไกลหรือม่งใกล้
เอาเป็นหน้าร่วงมันเนี่ย
ตรงนี้แหละจะจะเดินลงไปจุดเรา
ไม่ก็โยนหน้าหัว หน้าบ้าน
โยนไปไหนก็ได้โยนให้มันออกหน้าบ้านโยนไปทาง
หยิบมาทีละอันลูกอย่างนี้มันติดไม่ได้แล้วมันมันพอมันติดอันหนึ่งใช่ไหมมันก็หลุด
ส่วนมากเราจะ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยปีการแกะให้พ่อทีละอันครับ
ครับ ป้า
นี่นั่นแหละ
เอาแค่นี้กันไหม
เอาต้องยิงไปทางลำคลองคุณบัวพอรู้ไหม
เหรอ
เออเขายิงปืนอย่างเงี้ยเขายิงทางลำคลองไปอยู่ข้างพอดี
หายไปเหรอ
ตลก
<laughs> อยู่สันเจ้าที่ เพราะตรงมุมมุมนั้น
ตรงไหน
เออตรงมุมนั่น
สิคะ
มุมนู้นน่ะ
แหละ จ้า
ค่ะ
ยิงใส่สัตว์เจ้าที่อีก
อย่าเบี่ยงกลับหลังมันเบี่ยงหลังมันหลุดมาทางข้างหลังค่อยนะ
โดนมากเลย
เอาไปเอาน้องเก็บภูมิไป
เก็บปิดก่อน โอเคจะหมดแล้วนะคะมาเก็บเหลืออันเหลือสองอันสุดท้ายห้าร้อยนัดของเราจะหมดแล้ว
สวัสดีปีใหม่ครับอันนี้สังขารล่องไตนะครับสวัสดีปีใหม่
ดีปีใหม่เมือง ความไม่ดีความอะไรปีเก่าไปเลย ว้าว เย้
ดู โอ้ยเก็บเก็บกลัว
ดูหน้าเก็บภูมิหน่อย
เมืองนองไหนบางคนบางคน
กิ่งก็เดินมาที่นี่
บางคนลุ้น
แล้วครับ
โอเค
มัน
สวัสดีวันสงกรานต์
เอ๊ะ
สวัสดีครับ
คือตื้อที่ข่าวบอก
ขอบคุณครับไอสวัสดีวันสงกรานต์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทำมือไงสวัสดีครับกัน
สวัสดีครับ
กลัว
สวัสดีครับดีๆ
เอามาไปไปบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
จุดประทัดห้าเออประทัดห้าร้อยนัด
ประชุด แบบเป็นลูกไป
โอเคไอ้การทูบจะชุดน้อง
ไปเลยนะ